ไม่เผื่อวันเกิดปีหน้าแบบเออทำส่วนแบบนี้ทำตัวจริงให้อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะเดี๋ยว เดี๋ยวน้อง เดี๋ยวน้องจะไปรอรับของขวัญตรงนู้นเนาะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อหยุ่มครับ
ฮะ
หยุ่ม
หยุมหัวเหรอ
หยุ่มหัว
ชื่อหยุมหัว ชื่อเต็มหยุมหัว อย่าอย่าเป็นอย่างไอ้มอสนะ คือมามาใหม่นิ่งมากแต่ว่าหลังๆนี้ไม่นิ่งแล้วเออ อย่าเป็นเหมือนเขานะชื่ออะไรคะ
ครับชื่อโกจินครับ
โกจินเฮ้ยมึงเจอเนี่ยเอาออกงานครั้งแรกเลยใช่ไหมสองคน
เดี๋ยวเดี๋ยวโดมี่นั่งตรงนู้นดีกว่าพี่ว่า
นะ ลืมตาได้
มันเหมือนสกุชชี่ป่ะ
ใช่ ตอนเช้าอ่ะพี่รีบพี่พี่แต่พี่เจอตุ๊กตาตัวนี้ในบ้านพี่เลย แล้วพี่ชอบมากชอบแบบ
ทุกวัน
ไม่มันเป็นตุ๊กตาไทย
ไปกดใครมาปะเนี่ย
เตรียมพูดเยอะนะ
ต้องฟาดกระเป๋าเลยไหมฟาด
ใช่พี่แบบลืมหยิบ
เอาต่อแถวเลยนะคะ
Happy Happy Birthday ฉันหน่อยอีกสามวันมันเกิดฉันเออ
มากนะครับวันนี้ก็ขอบคุณที่มาหางานน่ากลัวมาแล้วก็ไว้เจอกันใหม่
เออ
อ๋อวันเกิดได้ยินแล้วเมื่อกี้
วันพุธนี้ไง
จริงเหรอ
ใช่
ไวจัง
ไวก็จะไม่เคยเจอเธอไง
สุขสันต์วันเกิดนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ากินเลี้ยงที่ไหนก็เรียกด้วย เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อย
ไปกินส้มตำไปแล้วตอนเย็น
Happy Birthday ครับ เกิดคนเกิดเดือนสิงหาหน้าตาดี
ไม่ค่อยได้เจอเลยจ้ะ
อ้าวเจอสิงหาเหรอ
Happy Birthday ครับผมมากนะ
Happy Birthday นะครับผมมีความสุขมากๆแล้วก็ร่างกายแข็งแรงอย่าลืมมาตามผมบ่อยๆด้วย
เพิ่งตกงานมาเนี่ย
Happy Birthday นะครับมีความสุขมากๆนะครับ
ชื่ออะไรนะ บูมเหรอ
คูก้าครับคูก้า
ฮะ
คูก้า
กูก้านึกว่าบูมหน้าคล้ายบูม
Happy Birthday นะครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อนับหนึ่งครับ
นับหนึ่ง
ขอบคุณที่มานะครับ
Happy Birthday ฉันหน่อย
Happy Birthday นะครับมีความสุขมาก
อ่ะอ่ะอีกคนเนี้ยคนคนเนี้ยไม่ค่อยได้ไหร่อีกคนเนี้ยแหละหิวอาหารอีสานเหรอ
ๆบ๊ายบายนะไว้เจอกันใหม่
หิวก็ไปเนี่ยเดี๋ยวจะไปกินส้มตำต่อ
ส้มตำเหรอ
ไทยรามันไปไหม
ที่ไหน
ไทยรามันเขานัด
ตรงไหนอ่ะ
ตรงเนี้ย
ใกล้ๆนี่เหรอ
ไกลไกลเลย แต่วันพุธเนี่ยเขาไปกินเลี้ยงกันเดี๋ยวว่าฉันบอกมา
ได้เลย
แต่ว่าแถวดินแดงบอกได้ว่าอยู่แถวดินแดง ชื่อยายนัทใช่ไหมเพราะยายยายเจนอ่ะเขาบ่นทุกวัน บ่นทุกวัน
ด้วยนะ
เออ Happy Birthday ฉันด้วยเพราะวันเกิดฉันกับยายเจนมันเกิดวันเดียวกัน
โอเคบ๊ายบาย
มอสกี้ไม่พูดเลยเลยเหรอ
Happy birthday ใช่ไหมวันเกิดใช่ไหมครับ
ใช่ อีกสามวันวันพุธวันพุธนี้
Happy birthday ค่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขมากๆครับ ไว้เจอกันนะ
Happy birthday ครับมีความสุขมากๆไว้เจอแต่คนรักคนเอ็นดูนะ
ป้าป้า
bye bye
Happy birthday Happy birthday กันก่อน
วันเกิดแล้วใช่ไหมขอ
อีกวันพุธเนี้ยวันเกิดเนี่ยใช่สีสีเสื้อเธอเลยวันพุธอ่ะ
วันพุธนี้เป็นวันที่โชคดีแล้วก็มีแต่ความรวยเข้ามาในชีวิตหลังจากนี้ครับขอให้มี
ถูกหวยก่อนอ่ะถูกหวยก่อนรอบที่แล้วถูกหวยกินยับเลย
มีเงินเยอะๆด้วย สุขภาพแข็งแรงครับ
ไปเอาที่ยายบ้าก่อนห้าร้อย
เจอกันครับขอบคุณที่มานะครับ
มาอยู่แล้ววันก็เหมือนมาเลี้ยงวันเกิดฉันล่วงหน้าแหละ ก็เหมือนเธอจับวันเกิดฉัน ฉันนั่นแหละ
ได้เจอกัน
เดี๋ยวไปลองล่างนะ
ได้เลย
โอเค ได้แล้ว
ก็ Happy birthday นะครับมีความสุขมากๆการงานรุ่งเรืองรวยรวยเฮงเฮงปังปัง ถ้าเรามีเงินเราจะมีความสุขเองเพราะฉะนั้นเราต้องมีเงินก่อน ให้งานปังปัง มีเงินเยอะๆ
เดี๋ยวประเด็นคือเราคนน้อยก่อนเดี๋ยวคนมันเยอะแก้บนยังไม่ได้
แก้บนยังไง
มันนึง direct ก่อนโอเคเรียบร้อย direct แล้ว หนึ่งสองสาม
Happy birthday ครับพี่ขอให้ชีวิตพี่มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตนะครับขอขอให้หน้าที่การงานพี่ปิดดีลกับลูกค้าได้เยอะๆแล้วขอให้พี่เนี่ย ไม่แก่ ขอให้พี่
พี่ต้น
ยั่งยืนครับผม
ขอพี่ต้นขออนุญาต เสยเสยรองเท้าออกได้ไหม คือคือพูดว่าอย่าพูดว่าแก่
ไม่ก็ขอให้พี่อายุยืนยาว
ยืดยาวยังพอทนแต่อย่าพูดว่าแก่
ไม่ ยืดยาว
คนอื่นเขาไม่พูดแก่กัน
โฟก พี่รู้สึกว่าเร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 ากับพี่อ่ะสินเสมอกันนะทันมุกทันควันทันอะไรกัน
บ้าตับแตก
ให้พรหน่อย
ให้เจอแต่สิ่งดีๆนะครับสมหวังกับทุกเรื่อง
อะไรอะไรนะไม่ได้ยิน
ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆสมหวังกับทุกเรื่องนะครับแล้วก็วันเกิดนี้ขอให้มีความสุขมากๆครับผม
สาธุ
ไม่ได้ ได้ได้ได้แป๊บนึงนะ ชื่ออะไรนะออโต้ใช่ไหม อวยพรพี่หน่อยวันนี้มันเกิดพี่ครบยี่สิบสองปีพอดี อายุครบยี่สิบสองอย่าบอกว่าแก่กว่าฉันนะ
สิบแปดครับ
เออแล้ว แล้วไปนึกว่ายี่สิบสาม อวยพรพี่หน่อยพี่แก่แล้วพี่แก่แล้ว
ขอให้พี่อะไรครับ
โดมี่
โดมี่อายุยั่งยืน
อย่าพูดแก่เหมือนคนข้างๆนะ
สมองเฉียบแหลมเหมือนเข็มเย็บผ้า คิดอะไรก็สมดังปรารถนา ทำอะไรก็สำเร็จทุกประการครับ
จริงนะดีกว่าดีกว่าดีกว่าเฟซโฟกเยอะ เยโฟกพูดแก่คำเดียวนี่คือแบบ
หัว
เออ
หนึ่งสองสาม
เออ
สุขสันต์วันเกิดนะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง การงานการเงินปังๆ มีความสุขมากๆครับ
ชื่ออะไรนะ
โซดา
โซดาเออเกือบลืมก็ไม่ค่อยได้เจอ
นั่น
ก็ไม่ค่อยได้เจอใช่ไหม
เฮ้ยผมออกมาจะบ่อย
เขาออกงานบ่อย
คนนู้นไม่บ่อยคนนี้บ่อยกว่า
คนนู้นน่ะ
เราไม่ได้บอกเธอ
รู้เกิดวันไหนผมรู้หมดเลย
เออ มามามา
อังคาร
เกือบเกือบใช่อีกวันหนึ่ง
จันทร์
ไม่ใช่
พุธ
ใช่
เอาก็วันนี้นะสิครบรอบแล้วใช่ไหม
ครบรอบแบบด้วยได้นัดหมาย
เอาไว้นะใหม่
จริงๆนะจะบอกว่าวันนี้เนี่ยแหละ ยี่สิบสองครบรอบ วันพุธพอดี อวยพรวันเกิดพี่หน่อยวันนี้พี่อายุครบยี่สิบสองปี พอดี
เกิด
มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็แข็งแรง
ให้น้องถือแล้วก็โมยของเขาไป
อาถึงไหม